เจ้าหน้าที่เข้าตรวจเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนตำบลช่อแลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลังจากกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานการเกิดแผ่นดินไหวและ อาฟเตอร์ช็อก ต่อเนื่องในพื้นที่ตำบลแสนไห อำเภอเวียงแหจังหวัดเชียงใหม่ถึง สิบเอ็ด ครั้ง ตั้งแต่เวลาประมาณ สี่นาฬิกายี่สิบสองนาทีเกิดแผ่นดินไหวขนาด สามจุดสาม ความลึก สอง กิโลเมตร ต่อเนื่องถึงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีขนาด สามจุดสาม ความลึก หนึ่ง กิโลเมตร รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ถึงพื้นที่หนองกกหนองกอกคำและบ้านเดี่ยวชั้นเดียวในตำบลแสนไหนะครับ นอกจากนี้ยังเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีขนาด สองจุดสี่ ความลึก หนึ่ง กิโลเมตร พบว่าในโลกโซเชียลมีประชาชนที่แชร์ข้อมูลรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน ซึ่งจุดที่เกิดแผ่นดินไหวนั้นอยู่ใกล้เคียงกับเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปตรวจสอบเขื่อนดังกล่าว จากการตรวจสอบนายอัธยาอันนบเพชรผู้อำนวยการเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนเปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นเกิดแผ่นดินไหวและ อาฟเตอร์ช็อก ต่อเนื่องในพื้นที่ตำบลแสนไหอำเภอเวียงแหและตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าไม่พบข้อบ่งชี้หรือเกิดความเสียหายต่อตัวเขื่อนแต่อย่างใดนะครับ ส่วนสาเหตุการเกิดแผ่นดินไหวที่ตำบลแสนไหอำเภอเวียงแหง ได้รับผลกระทบจากรอยเลื่อนเวียงแหงขณะที่แผ่นดินไหวในตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงเกิดจากรอยเลื่อนแม่ทา ขณะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็เกิดแผ่นดินไหวหลายครั้งในตำบลเวียงในตำบลเวียงเหนืออำเภอปายโดยมีแผ่นดินไหวที่แรงที่สุดขนาด สามจุดสาม ความลึก สอง กิโลเมตรครับ